สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ ยาอมกำกิ๊กเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง ยามาฮ่าแกรนฟิลาโนไฮบริดคอนเนคเต็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เจอเจอกับเราสามสาวเชอรี่กลับมาแล้
เย้
ว
ต้อนรับเชอรี่ด้วย
ใช
ใช
คิด่ถึงแฟนๆทุกคนเลยที่
่
ค่ะ
ติดตามกันอยู่นี่ไม่มาทำงานนะ แต่ว่าดูทุกวัน
เออ
อ่
เอออ้าวก็ไม่ดูทุก
เออ
า
วันได้ไง คุณดูผ่าน TikTok ไง
ใช
เออ
่
อ๋อ
YouTube ก็มีนะคะ Facebook ก็มาถ้ายังไงคอมเมนต์กันด้วยละกันนะคะ ทั้งดูหน้าจอด้วยแล้วก็นี่คอมเมนต์ใน TikTok ด้วยกันละกัน คุณเชอรี่ไปแสวงบุญมาเป็นยังไงบ้างคะ
แสวง
แสวงบุญที่ฮ่องกง
ใช้คำว่าแสวง
ใช้คำว่าไปท่องเที่ยวที่ไปทำบุญด้วยแล้วกัน
อ๋
เอ่อได้ข่าวว่าได้ด้าย
เออ
อ
แดงมาสามเส้นอะไร
ไปขอพรที่ฮ่องกงมาแต่ดิฉันไม่รู้เคล็ดลับ
อ๋อ
ชื่อเขา
นิสัยไม่ดี
ชื่อเขาดี
เออ ฟังแล้วแบบว่าดูเป็นคนรักธรรมชาติเน
อืม
เออนี่คุณยายมารีรินบอกว่ามื้อเที่ยงวันนี้ยายกินน้ำพริกเผาปลาย่างกับสะเดาต้ม
าะ อืม
อืม
คุณแจ็คไม่อยู่ปกติคุณแจ็คถามแต่เราไม่ได้ถามแต่คุณยายบอก
ค่ะ
เออเป็นไอเดียเป็นไอเดียแต่เรา
ว้าย เป็นไอเดีย
ใช่
ก็หิวข้าวเหมือนกัน
เออ
เออ นะคะ ได้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
อยากคอมเมนต์อะไรนะคะเฮ้คิดถึงเชอรี่ ก็คอมเมนต์ถึงเชอรี่ได้เลย
อืม
ใช่แล
ค่ะ
ห่างหาย้ไปนะจ๊ะ
ว
เอาล่ะ
คอมเมน
อ่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าผ้าเช็ดตัวเป็นเหตุสังเกตได้
ต์มาได้ เออ
เฮ้ย
จ้า
เตรียมพิมพ์มาเลยนะว่าตกลงเนี่ยยังไงดีบ้านคุณมีปัญหากันไหมถ้าจะใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวกับสามีหรือภรรยางานนี้น้องเปาเปาวลีบ้านแทบแตกคุณผู้ชมช่วงหน้า
เออ ฮะ
อ่า
ติดตามกันหน่อยไอ้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแม่
เออ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
บาวแดงสิบบาทแจกใหญ่แจกต่อ แจกมอไซค์ร้อยคันร้อยวันแจกล้านทุกเดือนผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณส่งฝาเลยส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อร่อยกับแมกโนเลียแล้วมาค้นหาความสามารถ ค้นหาตัวตน ที่แท้จริง ค้นหาสเต็ปใหม่ๆให้โลกจำ แมกโนเลียคุณค่าคู่ความอร่อย
บอกรักแม่แบบวิน ด้วยสกอตรังนกแท้รอยัลโกลด์
พิเศษลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ทั้งวันลูกกลับมาบ้าน พร้อมสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียที่อยู่รอบตัว แม่เลือกใช้สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สะอาดสุขภาพดี ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมรูเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ทิวลิทวินวินเวอร์เคลือบช็อกเค็มสองชิ้นและทิวลิทวินอร่อยฟินสองชิ้นสองบาท
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Gold สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Gold และใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold Pro ซี สาม มี
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน
หน้าฝนนี้ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีอีอี
ไม่โดนอ่ะ
ต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
มือแห้งเพราะล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Remno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยกระจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
แพ็คคู่สุดคุ้มเพียง หกสิบเก้า บาทที่โลตัสถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
นี่ปลาการ์ตูน อยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
อ่าทำแว่นวีไอเพื่อน เห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
กาแฟอร่อยอร่อยแต่น้ำตาลน้อยลงอยู่ไหนนะ เนสกาแฟซองม่วง อยู่นี่นะ สูตรน้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนสกาแฟซองม่วงนี่นะน้ำตาลน้อยลงซองม่วงต้องมาซองเนี้ยนะอร่อยมากค่ะ
เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
นี่กี่ปีละ
ที่คบกับคนนี้
ใช่ใช่ใช่ นี่พูดแบบเต็มปากเต็มคำแบบที่นี่ตกใจนะ ส่วนใหญ่ดาราเขาไม่ค่อยพูดว่าที่คบกับคนนี้นะ
เอาเหรอคะ
ชัดเจนเลยนะ
จริงๆยังไม่ได้อยากเปิดด้วย
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
หกชิ้น
ลิต้าเชื่อว่าเด็กทุกคนคู่ควรกับผ้าอ้อมที่มีส่วนประกอบจากธรรมชาติ ใช่ไหมคะกวิน
คุณแม่ครับ Molfix Premium Natural
Molfix Premium Natural ด้วยชั้นซึมซับเส้นใยไผ่และฝ้ายธรรมชาติ แห้งสบายอ่อนโยนต่อผิว
และผ่านการทดสอบการระคายเคืองในยุโรป ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ อ่อนโยนต่อผิวของลูก
Molfix รับรองคุณภาพด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติ
วันแม่ปีนี้
มาส่งความสุขให้คนที่คุณรัก มอบสกอตซุปไก่สกัด
ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย Enfagrow A plus ที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจ Enfagrow A plus แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วย Nivea Extra Bright สูตรใหม่ มี แปด อาหารผิวให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่า พร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
ท้องร้องทุกเช้า ต้องคนอร์โจ๊กสิ ประโยชน์เต็มคำในสองนาที ข้าวหอมมะลิแท้เนื้อสัตว์และวิตามิน ลุยเลย Let's go อิ่มอร่อยลุยต่อในสองนาที ท้องร้องโจ๊กโจ๊กต้องคนอร์โจ๊ก บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดยดีเดนยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Laurier Soft and Safe Cool เย็นชิล feel ไม่ช็อต
คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ถามคุณผู้ชมที่ชมสดอยู่หน้าจอเราไปถึงทางไลฟ์
อืม
TikTok ของเราด้วย
อ่า
ผัวเมียละเหี่ยใจ
เอา
มีปัญหาเรื่องมีราวอะไรกันบ้างไหมอยู่บ้านด้วยกันนะอ่ะจริง
เรื่องผ้าเช็ดตัวอันดับแรก
อ่ะอันดับแรกอุ้ย
เออ
เรื่องเดียวกับน้องเปาเปาวลีคุณผู้ชมค่ะใครจะไปคิดว่าไอ้เรื่องผ้าเช็ดตัวเนี่ยเราใช้ของเราเออเราก็คิดว่าเออสามีเราอ่ะมันจะเป็นอะไร
โอ้